ข้าวปุ้นเศร้าน้ำปลาครับพี่น้องวะวะโอ้โห กุ้งเน้นๆครับน้องครับมาครับพี่น้องมันเนี่ยข้าวปุ้นเศร้าน้ำปลากุ้งสุกครับเบ้ยลวกผักกาดครับพี่น้อง
เส้นพอน้อยเมดพี่น้อง
ฮะ
ไก่หมูน้อยแวะมาใส่เนาะ
มาครับพี่น้องครับข้าวปุ้นเศร้าน้ำปลาครับพี่น้องวะวะโอ้โห กุ้งเน้นๆครับน้องครับ สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนติกันฮอดสู้ขู่สุกคนครับ
ลักถอนมาเลย จ้าสาวปุ๋ยชูผักจ้ะ
มาครับพี่น้องมันเนี่ยข้าวปุ้นเศร้าน้ำปลากุ้งสุกครับเบ้ยลวกผักกาดครับพี่น้องกะหล่ำครับพี่น้องสมผักครับบักทั่วครับพี่น้อง มามาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับมื้อนี้
อย่าหลุดเด้อ
อืมแคบหมูก็มีพี่น้อง มามาครับ
แท่งลูกแท่งผักแท่งแน่น่ะ
แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง ยกแหลกแหกหมานกลับมาเลยเบิ่งเนี่ยผักมาโอ้โห
เห็นงัวหน่อยวะพี่น้อง
ผัก มามาพี่น้องมันข้าวปุ้นสีชมพูอ่องตองเลยพี่น้องโอ้โห หืม อ่า เส้นเหนียวเหนียวนุ่มๆดิ้งดังดิ้งดังเลยพี่น้อง ปุ่นเด็ดก็ว่าอยากขาด มาครับ แซ่บๆมันครับ
จ้ะ
ลองข้อกันหน่อยกัน อืม รายการครับแซ่บมา
เส้นสีชมพู
อืมสมพักครับ ไป
มืดแล้วพี่น้องไฟดับ
ไป
ไฟดับไฟมืด แสบแห้ง
อืม หักแน่พี่น้อง โอ้โห เด็ดใส่กันครับ จะได้มีตัดมันหนีบเส้นออกบ้างนะ กุ้งครับ
เส้นพอน้อยเมดพี่น้อง
อืม
เห็นพอน้อยเมด
โห จด อ๋อ
อืม
ฮะ
ไก่หมูหน่อยแวะมาใส่เนาะ ว่า แม่อง
น้องเสียงน้องไข่
น้องไข่นะยันแวะมาใส่อยู่ อย่างว่า
อืม
โอ้
ลวกกะหล่ำกระแจพี่น้อง อืม
เหียนร้านหน่อยเรียนมาพี่น้อง
มาแล้ว
มั่ว
ข้าพออยู่
ข้าเป็นไงมันสิเรียนเหมือนเรียนนี่
โอ้โห ซ่อน
เหมือนแต่พี่น้องเหมือนโลกเหมือนโลก แสบไปได้หน่อยปุ้ยเนาะ
แสบอยู่ แต่ <coughs> มันเทสเสียงยากว่ะ
อืม มันเหนียวหนุ่มมันนี่ โอเค ดีแล้ว โอ้โห
แสบครับพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ แซ่บอีหลี
เจ้ามาก เจ้าหมู
เอาเลย
แน่บ่แม่น ย่านร้านหน่อยแล่นมา
มาเด้อมาเด้อ น้ำก็แซ่บกว่าน้ำ พี่น้องเอ้ย เสียใจครับแซ่บครับแซ่บแน่เนาะ อืม อื้อหือ อ่อนซ่อนเสร็จ
ย่านร้านหน่อยร้อยแล่นมาเด้เนาะพี่น้อง พี่น้องรถมาใหญ่องค์
อืม
อืม พี่น้องมาใหญ่องค์สวย
อืม
ลาพี่น้องไปย่างไว้เรียบพี่น้อง อืม มันอิ่มดอกพี่น้อง เอาไปก่อน ฝากพี่ฝากน้องไปห้อง
เอาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องเอ้ยอืมฟังเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวกินเดี๋ยวยังกิน
อืม ขอขอบคุณขอบคุณอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องมาใหญ่องค์กรคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้องโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่ทิวร้านหน่อยอยากร้านหน่อยเรียนมาใส่หัว